สวัสดีทุกคน ยังจำกันได้ไหม เจอรี่คาวบอยไง ที่มาจากรัฐเท็กซัสนะ ถ้าทุกคนยังจำได้ก็เจอรี่ก็ชื่นใจแล้วล่ะ ไก่ทอดนี่อร่อยจังเลย
Welcome to Tom and Jerry Chase.
มาตอนนี้ก็เราก็เข้าเกมกันแล้วนะ ห้องครัวดาดฟ้าเรือ อ้อ เป็นด้านเรือ อ๋อ เพื่อนจะเอาห้องครัวงั้นเราไปลงภาพยนตร์ก็ได้ เราเสียสละให้นายนะ
The cat is on top.
เอ้ย โชคดีอะไรเยี่ยงนี้ นี่ เราได้เค้กน้อยด้วยแหละ โห ถ้านายเอาหน้าโรงภาพยนตร์ตั้งแต่แรกนี่นายก็ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราขอน้ำยาเกาะกัน โอเค แล้วเราจะโดดขึ้นไปนะ ไอ้ตรงนี้แบบ มันโดดยากมากเลยล่ะ มันโดดยากมาก ถึงสักที เราเก็บได้ชิ้นหนึ่งนะ เพื่อนเพื่อนก็ได้อีกชิ้นหนึ่งเป็น2ชิ้นแล้วตอนนี้ เราจะมาดูที่ห้องควบคุมเรือนะ ว่ามันมีหรือเปล่า อ๋อ มีน้ำยาหายตัว โอ๊ะ เฮ้ย โดนไอ้ท่อไอเสียมันเป่าลง มีป้องดุกดุยนี่มันเยอะจังเว้ย แล้วมันชอบอยู่ไกลรูด้วย โอ้ เวลาจะหมดแล้ว ไม่ทันแน่เลย คือเราจะไปตรงนู้น ตรงชั้น2ของเรือ ชั้น3ป่ะ เขา เรียกตรงเนี้ย
Move out to grant the chase.
ขึ้นบันไดไปอะ แต่ว่ามันไม่ทัน เราจะขอจัดการไอ้กล้องอันนี้ก่อนนะ หาทางจัดการมัน โอ้ กับดัก ไม่น่าเปิดเลย ขอจัดการไอ้กล้องนี้ก่อน นี่ โยนใส่มัน โยนใส่มัน ก็คือถ้าแบบว่าโยนไอ้พวกแจกันใส่มันเนี้ย มัน damage แรงนะ นกขี้รีบูนกำลังหิ้วกระเป๋า เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนดันชีก่อน น้ำยาอะไรไม่รู้ อย่าเพิ่งเอาดีกว่า อันนี้เป็นแก้ว มาเพื่อนเราช่วยดัน มา แต่มันก็จะช้าหน่อยนะ มันจะช้าหน่อย เราไม่ได้เอาการ์ดดันชีสไว้มาเว้ย ไอ้การ์ดดันชีส
A wedge of cheese has been pushed forward.
ไว้จะเป็นเราเวอร์ชันธรรมดานะ เอาเพื่อน ล้มนางฟ้าล้ม
Mouse has been caught.
อันนี้พริกไทย
A mouse has been tied to a rock.
มาติดจรวดแล้ว ตอนนี้เพื่อนเขากำลังลงไปช่วยนะ เราก็ทำหน้าที่ของเราไป เพื่อนเขาช่วยเราก็มาหาชีส ตรงนี้มี ชีสไหม
Mouse has been rescued.
ไม่มีนะ จะว่าไปเราก็เคยมาแล้วนี่ แต่ว่าขอน้ำยาหายตัวก่อน โอ้ <coughs> มันไม่ถึงไม่เอาก็ได้ เปิดกระเป๋าดีกว่า โอ้ น้ำยาอะไรเอ่ยอีกแล้วไม่ขอไม่เสี่ยง เพื่อนช่วยไปเรียบร้อยแล้ว ชีสมันไปไหนหมดเนี้ย โอ้ย กล่องดุกดุยนี่ทำไมมันอยู่ใกล้จังเลย หาทางพังมันดีกว่า กับดักอีกแล้ว โอ้ยเนี่ยไม่โชคร้ายจังเลยเนี้ย ไม่ได้นำโชคเพื่อนเลยสักนิดแบบ โอ้เพื่อนล้มนี่โดนกล่องอันนี้แน่เลยใช่ป่ะ เอาระวังนะเพื่อน โอเค อยู่ห่างๆมันก่อน โอ้ย มันแบบมันเป็นกล่องที่น่ารำคาญมาก เอาเรียบร้อย
Pushed through.
โอ้ เดี๋ยวนะ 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 แมวมา แมวมา เดี๋ยวเจอรี่คาวบอย จะทำการจัดการมันด้วยการเล่นเพลงให้ฟังเป็นได้ เพราะบอมันเป็น โอ้ยเพื่อนโดนกล่องดุกดุยอีกแล้ว มันเป็นเพลง อะไรนะ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือเว้ย เราโยนเลย โอ้ มันต้องเป็นแจกันนะ มัน damage ไม่ค่อยแรงไอ้พวกลูกกอล์ฟ พวกแก้วอะไรเนี้ย ถ้าเป็น แจกันโยนไปทีนึงเนี้ย จะโยนอะไรใส่เป็นรอบที่สองก็ได้นะ เดี๋ยวมันก็จะพังทันทีเลย โอเค เพื่อนโยนให้เรา เราก็ไปเลยจ้า เดี๋ยวขอวางนิดหน่อย โอ้ ดีนะที่มันตีไม่โดนเนี้ย รูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ รูอยู่ข้างบน เพื่อนเขาไปดันชีสด้านล่าง เดี๋ยวเราจะดันด้านบนนะ ไม่ต้องแห่กันไปให้มันหมดหรอก มันเสียเวลา โอ้ แต่ว่าแบบ รูมันก็ใกล้จัง เลย
A wedgie cheese has been pushed through.
อ๋อ ดีนะกับดักตรงนี้แบบสงสัยเพื่อนเขาจะเหยียบไปแล้วแหละ ที่เราแกะแล้วมันเจอพอดีไง เอาสมิกาเปิดกล่อง ไม่ใช่กล่องสิ เขาเรียกว่าถุงกระดาษ เอาสมิกาเปิดถุงกระดาษเลย เปิดแล้วมันแบบเจอกับดักสองอันติดกันอะคิดดู โอ้ เจอรี่ครับบอยรับไม่ได้ โอ้ยเพื่อนเหยียบเศษแก้ว เศษแก้วเราน่าจะทำเองนี่แหละ ตอนที่เราพังไอ้กล่องดุกดุยอะ ได้เสียงแมวมันทำอะไรเนี่ย อ๋อ ตรงนู้นมีชีส โอ้ ถุงกระดาษอีกแล้วแกะดีกว่า อย่างน้อยเราต้องโชคดีมั้งแหละ โอ้ย น้ำแข็งก้อน เอามาเคี่ยวจนปวดฟันแล้วเนี่ย เอาน้ำหอมดีกว่า อ๋อ แมวอยู่แถวนี้พอดีเลย โยนโดนไหม เฮ้ย โดนพอดีเว้ย เอาชีสมานี้ โอ้ มันต้องขึ้นไปด้านบนนู้น แต่แมวล่วงลงไปแล้วน่าจะทันอยู่ ขอวางไว้ตรงนี้นะ แมวมันจะได้เหยียบ แล้วก็ขอวางตรงแถวบันไดด้วย เพื่อนยังไม่เหยียบนะ โอ้ นางฟ้ามันเล็งแต่นางฟ้าเว้ย
A mouse has been
แสดงว่านางฟ้านี่มาจูให้เรานะ เราขอจัดการอีกกล่องดุกดุยนี้ก่อน
A mouse has been tied to a rock.
โอ้โห ขนาดเล็งมันถูกที่แล้วนะเนี่ย
A mouse has been rescued.
ตรงนี้มีอะไร โอ้ นึกว่าจะเป็นกับดักดีเลยเป็นจาน โยนซะอีกรอบดิ ห่างๆอย่างนี้แหละ เอ้ย มันสั้น มันสั้น โอ้โห เอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้อย่าฟาดอย่าฟาดเดี๋ยวเล่นเพลงให้ฟังใจเย็นๆนี่แน่ เฮ้ยอย่าทำเพื่อนอย่าทำเพื่อนเราสิอย่าทำเพื่อนเรา เออ พูดมาก็รู้สึกคันคอแปลกๆเว้ย อากาศร้อนอากาศหนาวเป็นหมดเลย คอแห้ง สงสัยเมื่อคืนนอนอ้าปากใส่พัดลม มองอะไรไอ้เหมียว มีอะไร ตอนนี้แมวมองเรานะ มันชื่อว่าไอ้อะไรวะ มันเป็นแมวส้มสองตัวแม่ตั้งให้ว่าเป็นไอ้รักกับไอ้ยม ไอ้หน้าขาวนี่มันไอ้อะไรวะ มองหน้าทำไมเนี่ยไอ้เหมียวไปหาแม่เองไปแม่เองอยู่หลังบ้านนะ เป็นแมวจรจัดมันสงสัยว่าเราพูดอะไรของเรา รู้จักปะไอ้เหมียว นี่เจอรี่กำลังทำภารกิจ เออแล้วใครมันโยนระเบิดให้เราถือเนี่ย ขอกินน้ำยาเกาะกันโอ้ กินปุ๊บตีปับเลยนะเพื่อนแล้วเพื่อนเขานั่งเก้าอี้อันไหนเนี่ย เอ้ยไม่ใช่เก้าอี้สิเขาต้องเรียกว่าจรวด เอ้ยมันเยอะจังเว้ยแป้งเนี่ยแป้งเยอะไปหมดเลย อ๋อนี่อันนี้อันนี้อันนี้ทันไหมเนี่ยเออโชคดีที่มันทัน เกือบไปแล้วไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นกีตาร์ถ่วงเวลานะ อย่างน้อยให้เพื่อนเขาแบบได้อันนั้นนะได้ลุกเออ เรียบร้อย ออก4ใช่ไหมออก2ชนะเย้
Welcome to Tom and Jerry.
มาเรามาตาต่อไปเลยดีกว่าตอนแรกว่าจะเล่นแค่ตาเดียวนะเนี่ย แต่ว่าเห็นว่ามันหนุกดีเว้ยก็เลยต่อเลยดีกว่า มา น่าจะเป็นที่เดิมนะเป็นเรือเหมือนเดิม รอบนี้เป็นโอ้โหเปิดมาทำลาย หุ่นยนต์หนูไปตัวหนึ่งเลยเหรอ โอ้รอบนี้แมวมันน่าจะเก่งนะเว้ยมันเก่งเลยแหละมันไม่ได้น่าจะหรอก เปิดมาพังไปเลยอ้อเพื่อนมีเค้กน้อยแล้ว เราจะหาเจอไหมเนี่ยเราขอไปหาด้านล่างดีกว่าตรงด้านล่างเรายังไม่ได้หาเลย แมวอยู่แถวนี้นะแต่ว่ามันเป็นไหนเราไม่รู้โอ้ โอ้มันเป็นเพื่อนที่มีเค้กน้อยนั่นน่ะอีกคนก็มีอยู่แต่เราไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าแมวมันกินเข้าไปแล้วนะโอ้มีอันนั้น มีชีส โอ้แต่ว่าแบบเจอแมวเก่งๆนี่แบบเค้กน้อยมัน หายากเลยแหละ คือบางทีแมวมันไม่ได้สนใจที่จะจับหนูเอ้ยเอ้ยรีโมทคอนโทรลเดี๋ยวเอ้า อะไรกันเนี้ยว่าจะเอารีโมทคอนโทรล โอ้ แล้วถ้ารออีกรอบมันจะออกมาไหมเนี่ยไม่ออกมาหมดเวลาก่อนพอดีเลย งั้นอัพอันนี้แล้วกัน เหยียบแก้วแล้วไม่สตันมันจะได้ไม่เสียเวลาอันนี้ ออกเป็นซ่อม รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองโชคร้ายก็ยังจะแกะอีกไอ้กล่องหนูไม่แกะดีกว่า เราหาชีสได้นะ ชีสที่เราหาตอนที่เราควบคุมหุ่นยนต์นะ โอ้ เสียงหมาเห่าอีกแล้ว มันเห่าอะไรของมันเนี้ย เห่าทุกวันเลย คนข้างบ้านมันก็เห็นตลอด มันก็ยังจะเห่า รถเทศบาลที่เขามาเก็บขยะเขาก็มาทุกวัน มันก็ยังเห่า มันไม่เคยคิดจะชินเลย บ้าบอ เอ้ย อย่าเห่า เห่าอะไร แน่ต้องให้เจอรี่คาวบอยด่า อุ้ย เสียงอะไร อ้อ เสียงคนงานเขากำลังขนของทำบ้านนะ บ้านข้างๆใกล้เสร็จแล้วแหละ ตั้งแต่เราย้ายมาก็ใช้เวลาพอสมควรเลย
A mouse has been
โอ้ เพื่อนเขากำลังอันนั้น เราไม่ต้องตามเพื่อนเขาไปนะ
A mouse has been tied to
ไม่ต้องตามไป ไม่ต้องตามไป มันจะเสียเวลา ให้ปล่อยให้เขาช่วยกัน เราควรอยู่ห่างๆดีกว่า ถ้าไปม่วนไปอะไรกันอยู่แถวนั้น มันไม่หมด มันหมด โอ้ย ได้ปืน ได้ปืนเว้ย ได้ปืน ได้ปืน เออ พอดีเลย เดี๋ยวขอไปช่วยเพื่อนหน่อยแล้วกัน ได้ปืนมามัน เอา โอ้ย มาผิดทาง บันไดมันอยู่ฝั่งนู้น โอ้ย เอาล้มอีกแล้ว มันเสียเวลานะเนี่ย เอา มีคนส่งเมสเสจมา อ๋อ น้องส่งเมสเสจมา แต่ว่าส่งผิด ลบไปแล้วแหละ ช่างเถอะ มาเราจะช่วยพวกเธอนะ อย่างน้อยก็ช่วยกันแล้วกัน เดี๋ยวด่าเราลับหลังอีก ยิงไป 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 ยิง โอ้ย น็อกพอดีเลย มา มา มาช่วยดัน มันกำลังสตันอยู่ นี่เนี่ย โอ้ วางปุ๊บ เหยียบกับดักตัวเอง เอ้ย เดี๋ยว อย่ากรีด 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 เอ้ย อย่ากรีด เออ โอ้ เพื่อนติดกับดัก โอ้ แต่มันสนใจเรา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มาดิ มาดิ โอ้ อันนี้ เดี๋ยวเราเหยียบให้ เออ อ้าว เพื่อนหลุดเหรอ เอ้ย ไม่หลุด โอ้ย แต่ว่าน่าจะโอเคอยู่มั้ง แมวไปไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ โยน เออ จัดการมันทัฟฟี่ เออ เอา เออ โดนเข้าไป เอ้ย อย่ากรีด เอ้ย อย่ากรีด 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 เออ อย่างนั้นเลยทัฟฟี่เองทำได้ดีมาก โอ้โห พอเราแบบว่าเรา เขาเรียกว่าอะไรอะ โอ้ อันนี้เป็นน้ำยาหายตัวพอดีเลย พอแบบว่าเราโดนค้อนหรือว่าโดนเสียงกรีดของนางนะ เราจะเคลื่อนที่ช้าแล้วก็ เอื่อยเฉื่อยมาก โอ้เพื่อน นี่เนี่ย มาเดี๋ยวเราช่วย เราช่วย เออ ไป เอา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราต้องหาจังหวะ ดีๆโอ้ยอย่าเพิ่งกรีดอย่ากรีดอย่ากรีดดิอย่ากรีดไปเพื่อนไปไปไปโอ้โหมึนเลยดีนะที่เราร้องหนเนี่ย
A mouse has been tied.
ถ้าเกิดแบบอันนี้ ขอกินนมก่อน นมมันดีต่อสุขภาพนะถ้าไม่แพ้เล็กโตสก็กินเถอะ แต่อีกคนภาคนี้แพ้กินแล้วแบบท้องอืดตลอดเลยอาหารไม่ย่อย ก็เลยไม่กินนมอีกเลย โอ้ยมันวางกับดักเพื่อนติดกับดักไม่นะเพื่อนเราจะเล่นกีตาร์ช่วยชีวิตเพื่อน มันจะได้ไม่มาใกล้เฮ้ยมันไม่ยอมมาใกล้เลยเว้ยโอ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 ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้มีชีสสองอัน อันนึงที่เราแกะได้กับอันที่มันปรากฏขึ้นมาเองแล้วอีกสองก้อนก็ชนะแล้วนะ เราต้องรีบดันแหละตอนนี้แมวมันไปไหนแล้ววะแมว โอ้คนนี้เขาหลุดนะเขาหลุดเหมือนเขาพยายามจะเชื่อมต่ออยู่นะแต่แบบว่ามันเชื่อมแล้วมันก็นั่นแหละตามที่เจอรี่บอกเฮ้ยคิดถึงเท็กซัสจังเลยเนี่ยเดี๋ยวเจอรี่จะต้องไปเท็กซัสนะเจอรี่อยากรีบจะแบบว่าเจอรี่เป็นคาวบอยเจอรี่อยากไปควบม้า อยากไปดูกระทิง แต่ว่าเจอรี่ต้องทำภารกิจให้มันสำเร็จ สวัสดีจ้าเจ้าเป็ดเนี่ยเขาพยายามออกแบบไม่ใช่พยายามออกสิเขาพยายามเชื่อมต่อนะ
To a rocket.
แต่ว่าเหมือนมันจะมีปัญหาแหละเน็ตเขาคงมีปัญหาจริงๆแหละ
A mouse has been rescued.
มา แต่ว่าช่วยไปเลยมันจะได้ถ่วงเวลาเพื่อน
A mouse has
ถ้าสมมติว่าเพื่อนเขาหลุดนะ
A mouse
ถ้าช่วยมันก็มีข้อดีนะก็คือแบบว่าแมวมันจะเสียเวลาเว้ย
has been caught.
โอ้จรวดมันจะบินละ
Tied to a rocket.
อันนี้มันเป็นอะไร น้ำยาสายฟ้าน้ำสายฟ้านี่คือเพิ่มอัตราใช่ปะแบบเวลาปาของใส่แมวแล้วแมวจะสตันนานขึ้นแล้วหลอดเลือดของแมวก็จะลดลงเร็วด้วยมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นอะไรนะ เป็นน้ำยาแบบทำให้เราแข็งแกร่งอะ มา เดี๋ยวเราจะเอาชีสไปดันนะให้เพื่อนเอาเพื่อนมากับเรา ถ้าเรากินน้ำยาสายฟ้าเข้าไปเนี่ยดันชีสมันก็จะเพิ่มด้วยนะ มันเป็นน้ำยาแบบเพิ่มกำลังของเรา วางไว้อย่างน้อยก็เหยียบโอ้มันมาแล้วมันดีดโอ้ดีดไม่ทันดีดไม่ทันโอ้ตายตายโอ้ โอ้ เพื่อนเฮลหมีช่วยเราหน่อยช่วยเจอรี่คาวบอยคนนี้ด้วยนะ ขอบคุณ คอมโบไปเลย โอ้ยเกือบน็อกแล้วเอ้ยอย่ากรีดโอ้โห อะไรกันเนี่ยเก้าอี้ทับมันไม่ใช่สิเก้าอี้หนีบทับแมวไปแล้วนะทำไมมันไม่สตันวะ อุตส่าห์เหยียบเก้าอี้ให้มันพับใส่แมวเนี่ย เอ้ยเพื่อนโอ้ แมวมันเอาอันนั้นมาเว้ยมันเอาการ์ดความรู้มาโอ้แต่ว่าเพื่อนนี่โคตรเก่งเลย เราหนีไปก่อนดีกว่าขอบคุณนะเพื่อนเราต้องกดขอบคุณเขาซะหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อมันอยู่ข้างล่างเดี๋ยว อันน้ำยาเลยเราขอกินได้ไหมเอ้าโห มันจะโชคร้ายอะไรขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหน่าจะวิ่งไปไกลๆก่อนไม่น่ามาแบบ โอ้โห เพื่อน
A mouse has been tied to
ตานี้เราต้องชนะให้ได้นะเพื่อน มาเราขอกินอะไรหน่อยโอ้แล้วเองจะมาตามกูทำไมเนี้ยไปตามคนอื่นนู่นไป โอ้ ตาดีเหลือเกินนะขนาดไม่ได้อยู่ในรัศมีเองเนี่ย เอาไง จะช่วยหรือไม่ช่วยกรีดไปโอ้โห กรีดเก่งอีดอก <laughs> โอ้ยเวลามันช่างเร็วซะเหลือเกินอือหือ ฉิวเฉียด ต้องหาอะไรซะละ กินอยู่แถวนี้แล้วกัน อันนี้ ไม่ได้จะเอาน้ำแข็งจะเปิดกระเป๋าได้แต่น้ำยาพวกนี้
Mouse has been caught.
เอากินก็ได้ เอ๋ เพื่อนโดนจับไปแล้วนะเดี๋ยวโอ้ไม่น่าไม่ได้เว้ย เราต้องมาพังอันนี้ มันกำลังไล่เพื่อนเราอยู่เราก็พังไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยแล้วมันสลบขวางทางอีก โอ้ย ชิบกายแล้วชิบกายแล้ว โอ้ยมันไม่ได้เว้ยโอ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 ้โห มันจะเคลื่อนที่ช้าไง โอ้จะชนะไหมเนี่ยตานี้โอ้โหเพื่อนเพื่อนโยนอะไรมานั่น เออเพื่อนเพื่อนเอ้ยเอ้ยมันกี่เอ้ยเพื่อนมีอันนั้น เขาเรียกว่าอะไรนะมันยังจะไล่ฉันอีกโอ้ไอแมวบ้าอย่ามาไล่ฉัน ไปให้พ้นเลยโอ้ยเพื่อนรอชนะแล้วโอ้เฉียวเฉียด เพื่อนเขาไม่ยอมออกนะเขาแบบว่าเขารอเรารอช่วยเราถ้าเราเนาะเขาจะได้ช่วย แต้มเองสูงเพราะว่าเองเก่งมากเลย 4,000 รุ่นของเองของเรา 2,000 ก็ถือว่าคุ้มนะ คุ้มเติบคุ้มเติบ เอาละค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะเป็นกำลังใจให้เรานะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ